สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกลครับนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเจ้า D-Max All New ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปใหม่ล่าสุดนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ อาบอกมาว่ามันไม่มีอะไรแตกต่างจากตัว สองพันสิบเก้า เลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรแตกต่างจากตัว สองพันสิบเก้า บ้างนะครับ จากรูปนะครับ ด้านบนจะเป็นตัว สองพันยี่สิบ นะครับ ด้านล่างจะเป็นตัว สองพันสิบเก้า นะครับ ตัว สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ส่วนตัว สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาทนะครับ ราคาต่างกันอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วเรามาดูกันเลยครับว่า สองตัวนี้นะครับ มีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ปรับให้ดูเล็กลงครับ ทำให้ดูดุดันขึ้นนะครับ แต่ไฟยังเป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ ชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับ รับลมได้มากขึ้น ดุดันขึ้นนะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไฟยกเลี้ยวจะไม่ได้อยู่ในโคมไฟหน้านะครับ เหมือนปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่ไฟยกเลี้ยวจะย้ายมาอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงไฟตัดหมอกนะครับ แต่ยังไม่มีไฟตัดหมอกแถมมาให้เหมือนเดิมนะครับ ด้านข้างนะครับ ล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ไฟยกเลี้ยวอยู่ติดกับตัวรถนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ ที่ไม่เหมือนเดิมก็จะมี เส้นสายช่วงตรงประตูรถนะครับ มีเส้นสายที่คมมากขึ้นนะครับ โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ทำให้รถดูดุดันนะครับ เรามาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ที่เห็นชัดๆก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายปรับใหม่นิดหน่อยนะครับ เพิ่มความแหลมคมขึ้นมา ดูก้าวร้าวมากยิ่งขึ้นครับ ฝาท้ายนะครับ ปรับลายเส้นใหม่นิดหน่อยครับ ทำให้ดูแข็งแรงบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ จะเห็นว่ามีลายเส้นนะครับที่ปรับใหม่นะครับ มือจับประตูนะครับ จะเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรใหม่นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มีการปรับทรงใหม่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ จะเป็นด้านบนนะครับ ตัวปี สองพันสิบเก้า จะเป็นด้านล่างนะครับ ดูว่ามีความคล้ายคลึงนะครับ แต่ไม่เหมือนกันนะครับ เราลองมาดูว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับ คอนโซลหน้านะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ดูสวยขึ้น หรูขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็จะมีพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเปลี่ยนใหม่นะครับ ความเห็นส่วนตัวผมว่ามันสวยขึ้นนะครับ อ่า มีความเป็นเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมสันทำให้ดูแข็งแรงขึ้นนะครับ มาดูตรงวิทยุนะครับ วิทยุดูดีๆนะครับ จะเป็นตัวเดิมนะครับ เป็นวิทยุหนึ่งดินตัวเดิมเลยนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนกรอบใหม่นะครับ ทำให้ดูใหญ่ดูสวยขึ้นนะครับ อ่า ตรงคอนโซลกลางนะครับ จะไม่เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนใหม่ ทำให้ดูดีไซน์ล้ำสมัยขึ้นนะครับ แล้วก็ดูแข็งแรงนะครับ เป็นรถกระบะที่สไตล์อเมริกันนะครับ จะดูแข็งแรงบึกบึนนะครับ ช่องเก็บของนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตัวปี สองพันสิบเก้า จะมีฝาปิดนะครับ ด้านบนนะครับ แต่สังเกตดีๆนะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ จะเป็นรูเว้าลงไปนะครับ ด้านบนจะไม่มีฝาปิดนะครับ มีแต่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมีเป็นลิ้นชักนะครับ เหมือนเดิม เหมือนปี สองพันสิบเก้า นะครับ เปิดได้ แต่ด้านบนจะตัดออกนะครับ ฝาปิดจะตัดออกจะเป็นรูว่างๆนะครับ อันนี้ผมว่าตัวปี สองพันสิบเก้า น่าจะดีกว่านะครับ มาต่อกันที่เกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือ อาตอนเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ตัว สองพันสิบ ตัว สองพันสิบเก้า นะครับ จะเป็นต้องกดนะครับ กดให้มันยุบลงไป แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังได้นะครับ แต่ตัวปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ จะใช้แบบใหม่นะครับ เป็นการสอดดึงแหวนขึ้นมานะครับ มันจะมีตัวแหวนคล้ายๆตัว Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ ดึงแหวนขึ้นมาแล้วก็ค่อยเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็คือตัวนี้ก็ได้มาจาก Mazda นะครับ บี ที ห้าสิบ เต็มๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นการร่วมพัฒนากันระหว่าง Isuzu นะครับ กับ Mazda นะครับ ก็เลยได้ตัวนี้ของ Mazda มานะครับ ต่อไปจะเป็นเบาะนะครับ เบาะดีไซน์มาใหม่นะครับ เป็นเบาะผ้าเหมือนเดิม แต่ดีไซน์มาใหม่ให้โอบกระชับนะครับ โอบกระชับกว่าเดิมนะครับ หนากว่าเดิม นุ่มสบายกว่าเดิมนะครับ ในรูปอาจจะมองไม่ชัดนะครับ แต่ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆสนใจมาดูตัวจริงตามศูนย์ได้เลยนะครับ ลองเข้ามาจับเข้ามาสัมผัสเข้ามาทดลองขับกันได้นะครับ ที่ศูนย์ อีซูซุ นะครับ ทั่วประเทศ นะครับ ปลายเดือนนี้นะครับ ก็ปลายเดือนตุลานี้นะครับ ก็น่าจะมีรถเข้ามากันทุกโชว์รูมแล้วนะครับ สรุปนะครับ D-Max ตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับ กับปี สองพันยี่สิบ จะต่างกันอยู่หลายอย่างนะครับ หลักๆก็คือ จะทำให้ดู โฉบเฉี่ยวนะครับ คมขึ้น เข้มขึ้น ดุดันขึ้นนะครับ ตามสไตล์ รถกระบะ สมัยใหม่นะครับ จะต้องมีความดุดัน คม เป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับ สำหรับ หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะครับ ล้อกระทะนะครับ ก็ เป็นราคาที่ไม่แพงนะครับ สำหรับ น้องๆวัยรุ่นเนาะ สามารถเอาไปแต่งซิ่ง พี่ๆเพื่อนๆเอาไปแต่งซิ่งได้นะครับ เป็นขวัญใจของวัยรุ่นอยู่แล้ว สำหรับเอาไปแต่งซิ่ง นะครับ สวยโฉบเฉี่ยวไม่แพ้ตัวเก่าแน่นอนนะครับ ก็ข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ผมพูดมานะครับ จะเป็นประสบการณ์ตรงนะครับ จากที่ผมใช้ D-Max หนึ่งจุดเก้า Blue Power ตัว S นี่นะครับ มาเป็นเวลา สาม ปีนะครับ ก็ จากที่ใช้มานะครับ ก็ดีครับ ไม่มีปัญหาอะไรไม่จุกจิกนะครับ ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องอ่าเข้าศูนย์บ่อยๆนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวตาม ระยะที่กำหนดก็จะไม่จุกจิกนะครับ สำหรับ ราคานี้นะครับ ที่ผมซื้อมา ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ถือว่าคุ้มมากนะครับ เราสามารถนำไปแต่งได้เองนะครับ อย่างเช่นล้อนะครับ ล้อไปล้อกระทะ เราก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นวัยรุ่นเนาะ ก็ ส่วนมากเขาก็จะ นิยมเป็นตัวนี้นะครับ ตัวเริ่มต้นที่ถูกที่สุดนี่แหละครับ แล้วเราเอาไปแต่งมันจะได้ไม่เสียดายนะครับ ไม่เสียดายว่าล้อแม็กเราซื้อมาแพง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เราเปลี่ยนได้เลย นะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องกลครับด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับผมถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ว่าใช้ดีไม่ดียังไง ก็สอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ยังไงผมเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ สวัสดีครับ